ใหม่เบลลี่ ช่วยฟื้นบำรุงผิว พร้อมกับการทำความสะอาดแบบล้ำลึก ผิวไม่แห้งตึง ช่วยเก็บล็อกความชุ่มชื้น เพื่อสุขภาพผิวที่แข็งแรง สามารถใช้ทำความสะอาดผิวหน้าและผิวกาย มาพร้อมกับสารสกัดเข้มข้นจากน้ำมันเมล็ดกัญชง เพื่อสุขภาพผิวที่แข็งแรง ลดการอักเสบ ปลอบประโลมผิวและป้องกันสิว ว่านหางจระเข้ ลดการอักเสบ ลดเลือนริ้วรอย บำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกถึงผิวชั้นใน ใบชาเขียวมีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ป้องกันอันตรายจากแสงแดด ใบบัวบก ช่วยรักษาสมานแผล ลดอาการอักเสบ เหมาะกับผิวแพ้ง่าย ผิวที่เป็นสิว ลดรอยหมองคล้ำ รอยด่างดำของผิว วิตามิน B3 ลดริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื้น กระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจน วิตามิน E ลดการเสื่อมของผิว ต่อต้านอนุมูลอิสระ กลีเซอรีน ช่วยบำรุงฟื้นฟูสภาพผิวที่เสื่อมสภาพแห้งกร้าน ให้กลับมาชุ่มชื่น ทำให้ผิวพรรณผ่องใส ผลัดเซลล์ผิวใหม่ให้ดียิ่งขึ้น ลดความมัน ลดการอักเสบของสิว ช่วยปรับสภาพผิวให้เรียบเนียนกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ